ไม่ไหว
ขอเป็นส่วนตัวหน่อยครับ
ได้ครับ
ท่านจะดูดวงให้
เขาบอกขอเป็นส่วนตัวหน่อยจะดูดวง แล้วเพิ่งจะขึ้นไลฟ์
เอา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 ขอส่วนตัว
เพิ่งขึ้นไลฟ์
ขอส่วนตัวเขาบอกขอส่วนตัว
เออคนนี้
อ่ะพี่มูลก็ใส่เหรอ
พี่ถ้าถ้าเลื่อนไปไม่ได้ใช่ไหม
สวัสดีคุณผู้ชมแฟนข่าว The Reporter ครับสดจากวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับ ตัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็มา พบกับ เจ้าอาวาสนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ ซึ่งก็มาพาภรรยานะครับ คุณ
เปล่าเมื่อกี้
จ๋า ธนนนท์นิรมิตนะครับ มา ร่วม ทำบุญนะครับ เนื่องในวันเกิดด้วยนะครับ ก่อนที่จะลงพื้นที่หาเสียงในช่วงเย็นวันนี้นะครับ โดยตัวของคุณอนุทินเองก็มีการเดินทางมาพร้อมกับคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับ แกนนำพรรคภูมิใจไทยมีคุณศศิธรกิติธรกุลนะครับ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และก็เป็นบ้านใหญ่ของจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับ ซึ่งก็เดินทางกันมาพร้อมกับคณะเลยนะครับ ก็ ขณะนี้ตัวของคุณอนุทินเองก็บอกว่า เดี๋ยวขอ เข้าไปดูดวงกับ พระท่านก่อนนะครับ ก็ขอความเป็นส่วนตัวจึงเชิญสื่อมวลชนออกมาจากบริเวณด้านในห้องนะครับ ซึ่งวันนี้ครับต้องรอดูเรื่องของการหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยนะครับ เพราะว่า จังหวัดกระบี่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่พรรคภูมิใจไทยเองได้มีการ รวบ เรื่องของบ้านใหญ่อย่างกิติธรกุลนะครับ เข้ามาอยู่ในสังกัดของพรรคภูมิใจไทยด้วย พ่อของคุณศศิธรเนี่ยก็เป็นนายกอบจตั้งแต่ แปดสมัยแล้วนะครับ การมาลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่หวังกำชับ พื้นที่นะครับในการที่จะ เข้ามานะครับอยู่ในสังกัดของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ก็สวัสดีแฟนเพจ The Reporter นะครับ ตอนนี้เราอยู่
ก็ตอนนี้กำลังดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับ ตัวของคุณ
ไม่ได้ดูดวงเขาพูดเล่น
ตัว
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อเหรอ ตัวของอนุทินคุณอนุทินเองก็บอกว่าเดี๋ยวขอพูดคุยกับตัวของท่านพระอาจารย์เป็นการส่วนตัวก่อนนะครับ
สนทนาธรรมใช่
ซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตัวของพรรคภูมิใจไทยเองก็ตั้งเป้านะครับ ว่าจะกวาดจังหวัดกระบี่ยกจังหวัดนะครับ และก็เป็นขุมกำลังภาคใต้ที่ตัวของ พรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยหวังที่จะกวาดพื้นที่ภาคใต้นะครับ สำหรับกำหนดการในวันนี้นะครับ ตัวของคุณอนุทินนะครับ เดินทางมาที่จังหวัดกระบี่นะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อมาลงพื้นที่หาเสียงด้วยนะครับ โดยจะมาที่นี่ก่อนก็คือที่วัดถ้ำเสือนะครับหลังจากนั้นจะเดินทางไปที่ตลาดต้นปาล์มนะครับ และจะไปรับประทานอาหารเย็นที่อ่าว ส่วนในช่วงหลังจากเสร็จที่จังหวัดกระบี่แล้วนะครับ จะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เพื่อไปเดิน ตลาดป่าตองนะครับ ในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะลงพื้นที่ตลาดภูเก็ตในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ ก่อนจะเดินทางไปที่จังหวัดพังงานะครับ เพื่อไปหาเสียงให้กับตัวของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศในพื้นที่โซนใต้นะครับ ตัวของพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยก็หวังว่าจะได้เสียง ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ เพราะว่าภูเก็ตเนี่ย การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็น พรรคประชาชนหรือพรรคก้าวไกลเดิมนะครับ ที่ได้ยกจังหวัดไปตัวของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็คาดหวังว่าจะ เจาะพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดนะครับให้ได้นะครับ แล้วก็ต้องมีการแข่งขันร่วมกับตัวของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ซึ่งตัวของกระแส fever อย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ตัวของคุณอนุทินเองก็บอกว่าไม่ได้หวั่นนะครับ คุณพิพัฒน์เองก็ยังให้คำมั่นกับผู้สื่อข่าวว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยกระแสตอบรับพรรคภูมิใจไทยนั้นยังคงดีนะครับ ก็ต้องรอติดตามว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ จะห้ำหั่นกันอย่างดุเดือดแน่นอนครับสำหรับการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอตัวของคุณอนุทินออกมานะครับ และรอดูว่าจะมีการ ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมหรือไม่ หรือหลังจากนี้จะไป ลงพื้นที่ต่อ ก็เดี๋ยวเราจะมารายงานให้ผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับ เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักสัญญาสักครู่หนึ่งนะครับ ขอบคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ